หาหมอกควันทางภาคใต้ซึ่งได้รับผลกระทบมาจากเหตุไฟไหม้ป่าที่เกาะสุมาตราซึ่งขณะนี้ก็กระทบพื้นที่หลายจังหวัดนะครับแต่ว่าเหตุหมอกควันในพื้นที่จังหวัดสงขลาถือว่าดีขึ้นกว่าเมื่อวานนี้เมื่อปริมาณของฝุ่นควันลดน้อยลงแต่อย่างน้อยก็ต้องเฝ้าระวังไปอีก3วันนะครับเพราะว่ากระแสลมยังคงพัดพาหมอกควันเข้ามาทางตอนใต้อย่างต่อเนื่องแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนเส้นทางไปทางจังหวัดภูเก็ตแทนครับ หมอกควันไฟป่าจากเกาะสุมาตราอินโดนีเซียที่พัดปกคลุมจังหวัดสงขลาเริ่มเจือจางลงนะครับเพราะว่ามีฝนตกลงมาชะล้างตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่าฝุ่นละอองอยู่ที่ 34-71 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอยู่ในระดับดีถึงปานกลางไม่กระทบต่อสุขภาพแต่พบว่าเช้านี้ประชาชนออกมาออกกำลังกายกลางแจ้งน้อยลงเพื่อรอให้สถานการณ์หมอกควันดีขึ้นส่วนการจราจรทัศนวิสัยการมองเห็นอยู่ที่ 500 เมตรส่วนการจราจรทางอากาศเช้านี้เที่ยวบินจากกรุงเทพมหานครที่บินมายังท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ล่าช้า 3 เที่ยวบินเพราะช่วงเช้าตรู่ยังคงมีหมอกควันหนาตาทั้งนี้ยังต้องเฝ้าระวังหมอกควันไปอีกอย่างน้อย 3 วันเพราะกระแสลมยังพัดพาหมอกควันเข้ามาแต่ลมจะเปลี่ยนทิศไปทางจังหวัดภูเก็ตแทนครับ